สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่บนรถนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมจะไปทำที่กั้นน้ำกันนะคะ มีทราย มีหล่อปูนไว้แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นท่อแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ ชิ้นส่วนของที่กั้นน้ำที่สั่งซื้อมาจากประเทศจีนนะคะ มีปูนนะคะ มีปูนแล้วก็ เสียมจอบแล้วก็น้ำอะไรต่างๆที่จำเป็นในการทำที่กั้นน้ำนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน เอาละค่ะ ก็จะมีพี่ๆช่างนะคะ เข้ามาช่วยทั้งสองคนเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ขุดดิน อยู่ตรงคันนาตรงจุดที่เราคิดว่าตรงไหนที่น้ำจะ คือน้ำตรงนี้น่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ คันนานี่ ขาดทุกปีเลยอะค่ะ น้ำจะมาลงตรงนี้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะ ก็เลยเนื่องจากว่าน้ำอะ มาแรงแล้วก็ทำให้คันนาตรงนี้ขาดทุกปีก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่โดย ทำที่กั้นน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการอยู่นะคะว่า เตรียมการขุดดินแล้วก็ มีขั้นตอนการทำนะคะ ก็
Darling.
วัดแนววัดอะไรกันอยู่นะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะ ที่มาช่วยอะค่ะ เพราะว่า งานนี้หนักมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องยกค่ะ นี่แฟนก็เตรียมอุปกรณ์ อ้าวยกกันแล้วนะคะ หนักมากค่ะ ชิ้นนี้น่าจะประมาณสัก 200 กิโลไหม ถึงไหม ไม่แน่ใจนะคะ คือเราทำสำเร็จก่อนที่บ้านนะคะ แล้วก็ใช้วิธียกไป แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นผลดีก็ได้เนาะ เราเอามาลองทำแบบนี้ดูก่อนเป็นที่แรกอะค่ะ ซึ่งจริงๆมองแล้วมันอาจจะไม่สะดวกกับการทำงานก็ได้มั้งเนาะ เดี๋ยว พอดีแจ็คมีอยู่ประมาณ6ที่ที่จะต้องทำแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเราลองทำเบื้องต้นดูก่อนว่า จะสะดวกในการทำไหม แล้วก็ปิดน้ำอยู่ได้ไหม กั้นน้ำอยู่ได้ไหมนะคะ ลองทำที่แรกดูก่อน แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันว่าหลังจากที่ ปีนี้เริ่มทำนาแล้วน้ำจะอยู่ไหม ถ้า ถ้าอยู่แล้วก็วิธีนี้ทำได้กันน้ำได้อยู่ก็คือ อาจจะมีที่แปลงอื่นอยู่ก็ จะทำขึ้นมาอีกอะค่ะ แต่ก็อาจจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนที่มันง่ายขึ้นกว่านี้นะคะ ก็คงต้องลองดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ผสมปูนนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในการที่จะเนี่ยกั้นตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่อแบ่งครึ่งนะคะ ซึ่งจะมีดินที่เป็นเรียกคันนานะคะ แล้วก็ เอาปูนเนี่ยค่ะ ปูนที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ หยอดลงไป ในร่องข้างล่างนะคะ ก็วิธีการก็แบบนี้ก่อนนะคะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ อาจจะยังไม่เป็นสิ่งที่ดี นะคะ แต่ว่าเป็นการทดลองทำขึ้นมาก่อน <laughs> เผื่อว่าถ้าใช้ได้นะคะ ก็คือปีหน้าก็อาจจะทำต่อสำหรับแปลงอื่นนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ต้องเซตให้ปูนเนี่ยแห้งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอแห้งตัวเสร็จแล้วก็จะ เข้าไป ปรับเปลี่ยนดินตรงข้างหลังตรงนั้นนะคะ ให้เป็น slope นะคะ ก็ออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งโดยข้างๆเนี่ยที่เป็นดินอยู่ข้างๆเนี่ยจะเป็นคันนานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคงจะ